สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นคันอะไรไหม
ของซุปตากบซุปตา
ดังอีกนิดดิอะไรนะ
กบซุปตาครับ
อะไรนะ
กบซุปตาครับ
<laughs> กบซุปตานะครับของนายยอดใช่ไหมนายยอด911 ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับ
เขาก็มีเหยื่อปลอมด้วยนะใช่ไหม
ก็ใช่แล้วครับ
เป็นคันกบซุปตาเป็นเบสใช่ไหม
ใช่แล้วไปอย่างเดียวครับ
เป็นเบสนะฮะท่อนเดียวความยาวอยู่ที่6ฟุต6ความยาว1ท่อน นะ
และความยาวทั้งท่อน
เดี๋ยวเป็นคันท่อนเดียวยาว6ฟุต6แม่ เล่นไม่ได้เลยนะครับเวทตัวนี้
เออ แปดสิบเจ็ด
อยู่ที่ 8-17 เมื่อก่อนจะออกมาเป็น 10-20 ผมเคยใช้อยู่เอามาขายมือสองเนี่ย
อ่า ไม่ ไม่ลื่นชื่อเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อคนละรุ่น
ใช่ไหมหรือก็ชื่อก็ชื่อ
อันนั้นเป็นเขาเรียกว่ารุ่น number one
ใช่แล้วอันนี้ Adrenalin กับอันนี้ตัวใหม่
แต่อันนี้ Adrenalin อันนี้คือตัวใหม่นะฮะ
ตัวใหม่ใช่แล้ว
เพราะว่าตัวเก่าคือ number one กบซุปตา number one นะฮะเอ้าเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่า
ใช่แล้ว
คัน กบซุปตารุ่น Adrenalin เป็นยังไง ก็ อยู่ในงบราคา
ประหยัด
น่าจะ
ประหยัด
พันมีทอนไหม
นี้ครับ
พันมีทอน โอ
ตั้วสบายอยู่ครับ
สวยอยู่สวยอยู่ดูสิ ดูสิ นี่เลย กบซุปตาของนายยอดนายยอดนี่พิมพ์ตัวนี้ผมมันด้านนี้ดีกว่าไม้ไปอยู่ด้านนู้น นะครับ ดูครับ งานถือว่าออกมาโอเคเลยนะตัวนี้สกรีนลงไปปริ้นลงไปนะครับ911ยอด911นะครับตัวนี้เห็นเขาไปยกมาเพราะว่าลิฟต์แบบ เยอะเหมือนกันนะ
ก็ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ไป ยกถังน้ำยังได้เลยเนี่ยแต่อย่าไปเลียนแบบนะอันนั้นคือเขาเป็นการเทสนะ คือต้องอยู่ใน ความที่ต้องรู้จักในการยกด้วย นะครับ นี่มาดูครับรีซีทตัวนี้เป็นของยอด911นะครับ สวยๆอันนี้คือลายเนื้อแบงค์ ลายเนื้อแบงค์ ตัวนี้สกรีนว่ากบซุปตา รุ่น Adrenalin นะฮะ ตัวนี้ก็จะพิมพ์มาเป็น เวทนี่ครับ YAC 661 ความยาวอยู่ที่6ฟุต6 1ท่อนเวท 8-17 นะครับ นี่อันนี้มีใบเขาเรียกบอกว่าคันตีเหยื่อปลอมสำหรับปลาช่อน ชะโดและกระสูบนะครับ น้ำยาลงได้แน่นเหมือนกันนะ เต็มเลยนะ
สวยครับผม
สอดเข้าไปอยู่ในขาไกด์เลยนะเนี่ย ดูสิ ไกด์มีทั้งหมดกี่ตัวไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9ไก่ครับ
9ไกด์นะฮะ เป็นคันเบสเท่านั้นนะ เวท 8-17 นะครับ เดี๋ยวเรามายกดูกันเลยดีกว่า กับคันกบซุปตารุ่น Adrenalin เดี๋ยวใส่แมสก่อน ความรู้สึกแรกที่ได้จับอ่อนอยู่นะ ปลายนี่สำหรับดีดเหยื่อ
ปลายใบมันใบที่ ดีเหยื่อใช่ไหม
ต้องบอกว่าดีดเหยื่อไม่ใช่อ่อนแบบ
ไม่ใช่ออนไม่ใช่ออนครับ
อ่อนยวบนะอันนี้สำหรับดีดเหยื่อนะ
ไม่ใช่ออนอ่ะ
ตึงไว้นะ ตึงไว้ ลง
ได้อยู่ครับ
โอ้โห
ลองสวายครับ
อันนี้โค้งตรงเลยนะเนี่ย
ของตรงครับลองสวาย
ผมไม่ได้ดึงอย่างนี้นะ
ใช่เลยอะ
ผมลงอย่างนี้นะ นี่นะ ทิ้งดิ่งลงเลยอ่ะ
ได้
8-17 กบซุปตา Adrenalin ความยาว6ฟุต6ไกด์มีทั้งหมดอยู่ 6 7 8 9เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ
เก้าครับ
3 6 7 8 9 โอ้ เดี๋ยวดิ 3 6 9 9 ตัว
ใช่เดี๋ยวเก้าไก่สิครับ
9 ตัว
รู้สึกว่าช่วงนี้ตอนนี้เบลอๆไปหน่อยอะ
โอ้ โอ้เบอร์มาก ดู <laughs> เดี๋ยวหาว่ากดไม่จริง อันนี้กดแรงมาก นี่นะครับ เป็นคันกบซุปตารุ่น Adrenalin นี่ครับ ลายสายอยู่ที่ 8-17 นะ 8-17 ความยาว6ฟุต6 เป็นคันท่อนเดียวเท่านั้น รุ่นนี้มาเฉพาะเวทนี้ใช่ไหมไม้
ใช่มีใบเดียวมีแต่ใบเดียวเดียว
มีแต่เบสอย่างเดียวนะครับ มาเยอะไหมรุ่นนี้
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ได้มานิดหน่อยครับ
ได้มานิดหน่อยนะ ได้มานิดหน่อย ราคา
กำลังครับแป๊บเดียวทำมาได้
ตัวเนี้ยบอกเลยว่าขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะ
ครับเลิก่
รุ นแรกที่ออกมารุ่น number one เนี่ย ออกมาได้แป๊บเดียวก็หมด หาซื้อกันแบบเยอะเหมือนกันนะและ
ใช่แล้วเขาน่าจะทำรอบเดียวครับ
ก็ ใช่น่าจะทำรอบเดียว แล้วตัวเนี้ยคือรอบใหม่คือเป็นรุ่นกบซุปตา รุ่น Adrenalin เวท 8-17 ที่ร้านมีเฉพาะ 8-17 นะครับ
ใช่แล้ว
ถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามา ราคาอยู่ที่
850 บาท
850 บาท แล้วก็จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่
180 บาทครับ
180 บาท เพราะว่าเป็นคันท่อนเดียวนะ
ใช่แล้ว
850 ค่าส่ง 180 ใครจะให้เก็บปลายทางก็บวกไปอีก 3% นะ ก็สอบถามกันมาเดี๋ยวทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่างคำอธิบายนี้นะ กดเข้าไปเลยไม่ต้องถามนะครับว่าราคาเท่าไหร่ราคา ดูขึ้นไปข้างบนในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ลองดูเดี๋ยวผมจะชี้แจงคำอธิบายไว้ ถ้าอ่านแค่3บรรทัดแล้วเขาบอกว่ากดเพิ่มเติมให้กดไปที่กดเพิ่มเติมอย่าไปดูแค่3บรรทัดนะบอกไว้ก่อนนะ พยายามอ่านให้หมดก่อนแล้วก็เข้ามาสอบถามเราเพิ่มเติมได้ ตายละ ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะ <laughs>